สวัสดีครับทุกท่านครับผมวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูบรรยากาศของที่พักแห่งหนึ่งนะครับผมที่ชื่อว่า คูลแค้มปิ้ง นะครับเรามาทำความรู้จักว่าที่พักแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ไหนและก็เดินทางยังไงครับ มาติดตามกันครับ คูลแค้มปิ้งตั้งอยู่เลขที่ ห้าสิบห้าทับหนึ่ง หมู่ที่สี่ ตำบลแม่หวาด อำเภอทานโต จังหวัดยะลา ซึ่งอยู่ก้ำกึ่งระหว่างตำบลอัยเยอร์เวง อำเภอเบตง และตำบลแม่หวาด อำเภอทานโตนะครับ จึงขึ้นชื่อได้ว่าเป็นสถานที่ตั้งอยู่สองอำเภอครับผม สำหรับการเดินทางนะครับ หากเราเดินทางมาจากจังหวัดยะลานะครับ มายังอำเภอทานโตโดยใช้เส้นทางถนนหมายเลข สี่หนึ่งศูนย์หก นะครับ เราขับข้ามสะพานทะเลสาบเขื่อนบางลางนะครับ ขับมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะเจอโรงเรียนบ้านจุโปอยู่ทางขวามือครับ และก็ตรงมาเรื่อยๆ จะเจอป้ายน้ำตกละอองรุ้งมาอีกประมาณ สอง กิโลเมตร เราก็จะเจอป้ายทางขวามือนะครับ เขียนว่าบ้านวังไสนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราเลี้ยวซ้ายขึ้นสะพาน ตามทางถนนลาดยาง ขับเข้าไปอีกประมาณ เจ็ด กิโลเมตรนะครับ จะเจอคูลแค้มปิ้งรีสอร์ท เป็นจุดชมวิวบนยอดเขาป่าดิ่งครับผม แต่หากว่าเราเดินทางมาจากตัว เมืองอำเภอเบตงนะครับ เรามาที่ชุมชนกมสามสิบเก้านะครับผม เราก็จะเห็นป้ายนี้นะครับผม นี่ครับ ป้ายบ้านวังไสนะครับ ให้เราเลี้ยวขวาไปเลยครับ นี่ครับ หลังจากที่เราเลี้ยวขวาไปแล้วนะครับ เราต้องขับรถ บนสะพานแคบนะครับ ซึ่งไม่สามารถขับรถสวนทางกันได้นะครับ ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ ต้องดูจังหวะให้ดี คนไหนมาก่อนก็สามารถเดินทางได้ก่อนนะครับผม หลังจากนั้นเราก็ขับไปเรื่อยๆนะครับผม มันจะมีป้ายบอกทางอยู่นะครับ นี่ครับ รถคันนี้หลบให้เราครับ นี่ครับบรรยากาศข้างทางนะครับ ก่อนที่จะถึงคูลแค้มปิ้งกันครับผม ดูบรรยากาศไปครับ เราก็ขับรถขึ้นเขาไปเรื่อยๆนะครับผม ขับเรื่อยๆนะครับ มีป้ายบอกทาง
ไม่เป็นไรเอาพอ
อยู่ตลอดเส้นทางนะครับ
จอดรถเลยแหละ
มันสูงขนาดนี้เลยเหรอ
นี่ครับ ก่อนที่จะถึงคูลแค้มปิ้งก็จะเป็นหมู่บ้านนะครับผมก็จะมีป้ายบ่งบอกไว้ทางด้านซ้ายนะครับ
ครับ
นี่เราถึงแล้วนะครับ
เนี่ยเห็นปัน
นี่ครับ มีป้ายอยู่นะครับ เราก็เลี้ยวลงไปเลยนะครับ คูลแค้มปิ้ง ทางเข้าก็อาจจะแคบนิดนึงนะครับ
เป็นถนน
ลงจากถนนไปเลยครับผมนี่ถึงลานจอดรถด้านบนแล้วครับ
โอเค
สำหรับอัตราค่าบริการทุกท่านก็ดูตามนี้ได้เลยนะครับ สำหรับผมผมมาพักที่บ้านติดเครื่องปรับอากาศติดแอร์นะครับผมก็คืนละเจ็ดร้อยบาทนะครับ นี่ครับบรรยากาศตอนกลางวันนะครับ ผมเก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกท่านกัน แล้วด้านบนก็จะเป็นที่พักของเรานะครับ เดี๋ยวเราเดินขึ้นที่พักกันเลยครับ ห้องพักนี้ห้องละเจ็ดร้อยบาทนะครับ เป็นแอร์นะครับ ถ้าไม่ใช่แอร์ก็หกร้อยบาทนะครับ เหตุผลที่เลือก อ่า หลังนี้นะครับ เพราะว่าเราสามารถเห็นวิวระยะไกลได้เยอะครับผม เพราะอยู่ที่สูงนะครับ นี่บรรยากาศดีทีเดียวครับ นี่ครับบ้านพักชื่อว่าขุนเขาสองครับผม ถือว่าบรรยากาศด้านในก็โอเคทีเดียวเลยครับผม ก็สบายครับ สำหรับนี่ก็เป็นบ้านพักครอบครัวครับผม สำหรับด้านหน้าก็เป็นทิวเขาซึ่งเป็นทะเลหมอกไหลผ่านตอนเช้านะครับ นี่ก็บ้านพักอีกหลังหนึ่งซึ่งอยู่มุมสูงเหมือนกันครับ สำหรับด้านหน้าก็เป็นลานปิ้งย่างหรือเป็นที่นั่งพูดคุยสังสรรค์กันครับผม ด้านหน้าก็เป็น
ก็คือเหมือนกัน
อ่าเต็นท์นะครับซึ่งเต็นท์นี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นหลังละสามร้อยบาทนะครับ
กัน อะไรกัน
นอนได้สองท่าน
ครับ
ภาพบรรยากาศโดยรอบๆ อ่า คูลแค้มปิ้งกันครับ นี่ครับ มาถ่ายเต็นท์ให้ทุกท่านเห็นกันชัดๆอีกรอบนึงสองคนชิลๆสบายครับ ครับผม พาลูกมาถ่ายรูปกันครับ
แต่ว่าพูดถึงตรง่นี้ตรงนี้โอเคอยู่นะ
นี ลานกิจกรรมอาจจะนั่งพูดคุยสังสรรค์ปิ้งย่างกันได้ครับ
ข้ามลงไปด้านล่าง มันค่อนข้างน่ากลัวนิดนึงตรงนี้ยังโอเคอยู่นะ
จุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งนะครับ ค่ำนอนดูดาวเช้า
ที่ปกติไม่กลัวหมายถึงมีคนอยู่
ดูทะเลหมอกส่วนตัว สำหรับด้านล่างก็ จะเป็นที่พัก อีกครับผมก็มาเก็บบรรยากาศฝากทุกท่านกัน สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะเก็บบรรยากาศ ตอนกลางวันจนถึงช่วงค่ำมาฝากทุกท่านกันนะครับ หาก ท่านอยากจะรู้ว่าในยามเช้าที่คูลแคมปิ้งบรรยากาศเป็นยังไง
สวย
หมอกหนาเพียงใด สบายแค่ไหนก็ คอยติดตามคลิปต่อไปนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม
ก็จะสวย
กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรากันด้วยนะครับ คลิปนี้จะพาทุกท่านมาดูในส่วนของช่วงค่ำก่อนนะครับผม บรรยากาศถือว่าดีเลยทีเดียวครับ นี่มีที่ถ่ายรูป สวยๆงามๆนะครับ ด้านหลังยามเช้าเป็นทะเลหมอกเลยครับผม ก่อนที่จะไปดูทะเลหมอกยามเช้าในคลิปต่อไป เราก็เก็บภาพบรรยากาศรอบๆ คูลแคมปิ้งมาฝากทุกท่านกันครับ มาดูกันนะครับ